สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ครัวบ้านๆ กับน้อง Olive มื้อนี้กะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้กะสิเป็นอาหารของคนไทยเด้อจ้าเด้อ อาจสิมีรสไกลแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องขา เฮากะสิมาทอดไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวชะอมเนาะ อาจจะทอดไม่สวยเท่าไหร่นะคะ กระทะก็อาจจะดำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราเจียวกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เฮาก็มาตำกะปินะคะ ใส่หมากเผ็ดลงไปเนาะพี่น้องขา แล้วก็ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปินะคะ ความเผ็ดนี่แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ จะใส่พริกกี่เม็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วก็ใส่หมากแขว้งนะคะ ภาษากลางสิเอิ้นว่ามะเขือเปราะนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยจ้านะคะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือเพิ่มความนัวนะคะ ผู้ลางคนก็สงสัยว่า เอ้า คือใส่ทั้งกะปิ ทั้งเกลือ ทั้งน้ำปลานะคะ แฮ่งใส่แฮ่งนัวพี่น้องคะ ผงชูรสนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เล็กน้อยนะคะ เฮากะสิใช้ลักษณะในการสากกะวนๆๆๆ แบบนี้นะคะ ตัวน้ำพริกกะปิเฮากะสิเข้ากันดีนะคะ ถ้าบ่พอรสชาติใดก็ให้ตื่มเอา บ่พอเค็มให้ตื่มเค็ม บ่พอหวานให้ตื่มหวาน บ่พอเปรี้ยวให้ตื่มเปรี้ยวเด้อจ้า แล้วก็มาปิ้งปลาทูนะคะ ด้วยเตาถ่านแหละค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ปิ้งปลาทูฮ้อนๆ หอมๆ ไข่เจียว น้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มจืดนะคะ ต้มจืดนี่น้ำซุปปรุงเองนะคะพี่น้องขา เฮ็ดเองเบิดนะคะ มาจ้า บรรยากาศในการกินข้าวล้อมวงคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องขา เพิ่มเติมก็คือบ่ได้มีหยังหลายค่ะ กินข้าวนั่นล่ะ <laughs> FC ผู้อยู่ทางไกลนะคะ ทางไกล อยู่กรุงเทพฯ เมืองนอกเมืองนา หรือว่าอยู่ไสก็ตามแต่นะคะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน บอกเลยแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บแฮงนะคะ บรรยากาศกินข้าวก็คือเก่าค่ะ เบิ่งโทรทัศน์ไปพร้อม แซ่บนัวหัวม่วนไปพร้อม กินน้ำพริกกะปินะคะ มื้อนี้เป็นคนไทยนะจ๊ะ กินข้าวเจ้านะคะทุกคนค่ะ แซ่บนัวมากนะคะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า ผู้อยู่เมืองนอก ผู้อยู่กรุงเทพฯ ผู้อยู่กรุงไทย หรือว่าผู้อยู่ทางใดก็มากินนำกันนะคะ ต้มจืดฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ น้ำพริกกะปิฮ้อนๆ ปิ้งปลาทูฮ้อนๆ ทอดไข่ฮ้อนๆ แซ่บแซ่บ เข้ากันดี เข้ากันดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า มากินนำกัน บอกเลย อร่อยค่ะ อร่อยเลิศกับน้อง Olive สำหรับผู้ใดอยากให้หนูเฮ็ดคลิปอาหารแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์นำนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคน ไปกินก่อนนะ ใครน้ำลายเหื่อยก็นั่งรถมาเลยค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ ยินดีต้อนรับ <laughs> ว่าซานนะคะ บ้านหลังไม่ใหญ่นะคะ แต่ต้อนรับทุกคนจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคน